สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่มเบบี้ทีวี3กัน จะเป็นไงไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเบบี้ทีของเรานะคะเป็นกล่องใหญ่ อันนี้ ไม่มีซิป นะคะ โอเค เราไปแกะกันเลย โอเค โอ้ย แกะกันเลย ไอจะได้ตัวอะไรอ่ะเพิ่งแกะครั้งแรกเลยเนี่ย เป็นถุงนะคะ เว้ย ข้างในมีการ์ดด้วย เราได้การ์ดด้วยเลยอันนี้คือสายห้อยนี่ฮะ ไหน เรามาดูกันว่า เราจะได้ตัวไหนอ่ะ อุ้ย จะได้ตัวไหนอ่ะ โอ้เขามีที่แกะให้มาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ การ์ดไหนการ์ดอยู่ไหนการ์ดอยู่ในนี้เลยอุ้ยการ์ดได้น้องหมู น้องได้ตาโกรธอ่ะ ไหนบอกตาร้องไห้ไง กินหัว อุ้ยน้องเลื่อนตาได้ด้วย
ได้นะยังได้
โอ้ นี่ สวัสดีครับ ผมคือน้องหมูเบบี้ทีวี3ครับ ไม่อยากเอาจริงอยากได้น้องเกดนะเนี่ย นี่มันโดนสวนอีก เอาจริงอ่ะอยากได้น้องเกดแต่ว่าได้น้องหมู น้องน่ารักมากเลย โอ เค น้องน่ารักมาก เอ้ยไหนไหนตุ๊กตา โอ้ ดู นี่คือกล่องนะคะ กล่อง นี่คือสายห้อยเหรอ มีสายห้อยมาด้วยเด้อ มันห้อยตรงนี้ลืบเลย อาอิชิเตะ ฮ่าฮ่าฮ่าห้อยไว้ที่มือน้องเนี่ย ห้อย ห้อยไม่ได้ ห้อยยังไงนะอ๋อมันห้อยอยู่ตรงนี้ มีที่ห้อย มันจะห้อยยังไงเดี๋ยวนี้ อ๋อแล้วห้อยอย่างนี้เหรอข้อเสีย มันห้อยยากมากเลย ห้อยยากนะ นี่ เสียบเข้าไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ เสียบเข้าไปอย่างนี้ ได้แล้ว เอา ว้าวน่ารักอ่ะ น้องน่ารักมากเลย ใครอยากให้เรามาวาดรูปน้อง คอมเมนต์มาเลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ ใครอยากซื้อนะคะไปซื้อที่แจ๊สหรือซื้อที่ร้านอื่นๆหรือสั่งก็ได้นะ ซื้อที่แจ๊สนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะคะ คอน เราจะมาห้อยสายน้องกันก่อน ห้อยไม่ได้ห้อยไม่เป็น ก็มัดเข้าไป แล้วก็มัชมัชมัชโอ้ย มัชนะคะมัชมัชมัช มัชรูม โอเคใส่เข้าไป โอเค ก็จากนั้นนะคะตอน ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ นี่ โอ้ น่ารักมากเลย เจ้า บ๊ายบาย เบบี้ที ใครที่ชอบคลิปนี้ บ๊ายบายนะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะได้200แล้ว